ด้วยความเข้าใจด้วยความสงบ ด้วยความเย็นใจ มนุษย์เราท่านสอนให้มีทั้งหลักใจ หลักกาย คือมีที่ยึด ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ส่วนสัตว์ มีเฉพาะร่างกาย เป็นหาอยู่หากินทำรวงทำรังอยู่ ส่วนจิตใจไม่มีอะไรเป็นอารมณ์เครื่องยึด มนุษย์ท่านสอน ศาสนาเนี่ยคือสอนเรื่องใจ ให้มีใจให้มี ใจให้มีธรรมเป็นเครื่องยึด ให้มีอารมณ์ให้มีที่พึ่ง ท่านสอนภิกษุทั้งหลายว่า เมื่อก่อนภิกษุทั้งหลายเธอจงอยู่ อย่างมีที่พึ่งอย่าอยู่ด้วยความไม่มีที่พึ่ง คนที่อยู่ด้วยความมีที่พึ่งนั้น มีความเป็นสุข ไม่ว้าเหวไม่วุ่นวาย คนอยู่ไม่มีที่พึ่ง มีความวุ่นวายเป็นประจำนะ สอนภิกษุ ท่านสอนว่าอย่างนี้ มีหมายถึง ให้มีสติ ให้มีธรรมเป็นเครื่องกำกับใจอยู่เสมอทุกอิริยาบถ ท่านเรียกว่า อยู่มีที่พึ่ง ถ้าอยู่อย่างธรรมดามีสติเลื่อนลอยไม่คำนึงถึงหน้าที่การงาน ของตนเฉพาะอย่างยิ่งคือเรื่องจิตภาวนาการใคร่ครวญ ก็เรียกว่าไม่มีที่พึ่ง ในคำสอนภิกษุ ภิกษุท่านก็ไปจากคน ไปบวชเป็นพระเมื่อบวชแล้วถือว่าเป็นเรียกว่าภิกษุ มันแปลว่าผู้เห็นภัย แต่ยังไงท่านก็ออกไปจากคนไปเป็นพระ นี่เราก็คนคนหนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าสั่งสอนภิกษุซึ่งเป็นคนเช่นเดียวกับเราและเป็นผู้มุ่งมั่น ต่อความสุขความเจริญหรือความพ้นทุกข์ เช่นเดียวกันแล้ว ท่านสอนภิกษุก็ต้องกระเทือนถึงพวกเราผู้มีความ มุ่งมั่นหรือมีเจตนาอย่างเดียวกัน เพราะฉะนั้นธรรมะจึงไม่ขัด กับทั้งฆราวาสและนักบวช ในด้านธรรม สอนอย่างเดียวกัน แต่เรื่อง วินัยนั้นเป็นอีกแง่หนึ่ง เราอยู่อย่างไร เรียกว่ามีที่พึ่งอยู่อย่างไรเรียกว่ามีที่พึ่ง และเราอยู่มาเป็นประจำตั้งแต่ เกิดจนกระทั่งถึงบัดนี้เราอยู่ด้วยวิธีใด เราอยู่ด้วยวิธีมีที่พึ่งหรือไม่มี นี่เป็นเวลาที่เราจะได้ใคร่ครวญทดสอบบวกลบตัวเราเอง ให้ เห็นชัด ลงไป ตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้เพื่อความเห็นชัดในความจริงที่ปรากฏอยู่กับตัวของเรา หรือความไม่มีที่พึ่ง ความมีที่พึ่งทั้งสองนี้ก็มีอยู่กับเรา ความอยู่อย่างเลื่อนลอย ไม่มีเหตุมีผลไม่มีความรับผิดชอบตนเอง ไม่มีหลักมีเกณฑ์ เรียกว่าความอยู่ไม่มีที่พึ่งกินแล้วก็นอนก่อนแล้วก็นินนะ ก่อนแล้วนินก็คือกินแล้วนอนนั่นเอง ทำการทำงานอะไรก็คิดไปเสียตั้งแต่ด้านวัตถุ อยากมั่งอยากมีอยากร่ำอยากรวย อยากเป็นเศรษฐีกรุณปีอยากมีชื่อมีเสียง อยากมีอำนาจวาสนาอ้าวเดี๋ยว โอ้มันมานั่นเดี๋ยว เป็นที่พึ่งจะมีที่พึ่งดัง ความมุ่งหมายใจวาดภาพมันเลยกลายเป็น ตรงกันข้าม มันเกิดความทุกข์ความลำบากมากมายก่ายกอง เพราะความไม่พอดี เราถ้าหากว่า คิดทั้งที่พึ่งภายนอกที่พึ่งภายใน เรื่องความคิดที่พึ่งภายในนี้ยังไปเป็นประโยชน์แก่ที่พึ่งภายนอกอีกให้พอเหมาะสมดีงาม ไม่ฟุ้งเฟ้อเหิมจนลืมเนื้อลืมตัว ชื่อเสียงอย่างนี้ก็ไม่ต้องจะเอามาอะไร มีแต่ลมแต่แรงชื่อนั้นชื่อนี้พ่อแม่ก็ตั้งให้แล้ว พอยังไม่พอใจอยากมีหน้ามีตาหน้าก็มีแล้วตาก็มีแล้วก็ไม่ทราบใครได้หน้าได้ตาใหม่มาทั้งที่อยากมีหน้ามีตา มันหลอกกันอยู่อย่างนั้น ทำให้ร้อน ถ้า ได้แยกออกมาทั้งที่พึ่งภายนอกที่พึ่งภายในแล้ว การคิดในแง่ ที่พึ่งภายในนี้ยังจะกลับเป็นประโยชน์แก่ที่พึ่งภายนอกให้พอเหมาะสมดีงาม ที่พึ่งภายในคือจิตใจ แสวงหาอาถรรธรรม ทำใจให้มีความร่มเย็นเป็นสุขให้มีหลักยึดใจก็มีความร่มเย็นสบาย เมื่อใจสบายแล้วมันก็มีทางคิดอ่านไตร่ตรองถึงเรื่องความผิดถูกดีชั่วต่างๆ ความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอะไรมันก็รู้ไปเอง โลกมันก็เย็น ถ้าเกี่ยวกับส่วนรวมมันก็เย็นแต่เพราะเรานั้นเรียกว่าเย็น เราพยายามเสาะแสวงหาที่พึ่ง ทั้งภายนอกภายใน ซึ่งเป็นความจำเป็นเสมอกัน ที่พึ่งภายนอกก็ ได้แก่ อาหารการกินทรัพย์สมบัติเงินทองต่างๆซึ่งมีความจำเป็นกับส่วนร่างกาย ที่พึ่งภายในก็ได้แก่ศีลธรรมคุณงามความดี อันเป็นที่ยึดเหนี่ยว เป็นหลักของใจให้มีที่ยึดที่เหนี่ยวใจก็มีความสงบเย็นใจ เราก็สมกับเจตนาที่เรามุ่งต่อความสุขความเจริญ เรียกว่ามีที่พึ่ง ภายนอกก็มีพอเป็นไปทุกสิ่งทุกอย่างภายในก็มี พอให้สงบเย็นใจได้ อ้าวก็ยิ่งแก่ชรามาเท่าไหร่วัยผ่านไปเท่าไหร่ การสอดแสวงหาที่พึ่งภายในนี่ยิ่งเป็นของสำคัญมากขึ้นโดยลำดับเพราะเราได้ผ่านโลกมานาน พอจะทดสอบหรือบวกลบได้ว่าเป็นผลมากน้อยเพียงไร มันทำให้การสอดแสวงหาที่พึ่งภายในหนักขึ้นโดยลำดับ ที่พึ่งภายในรวม เราก็เรียกว่าคุณงามความดี ย่นเข้ามาก็คือความสงบเย็นใจความสงบเย็นใจเมื่อปรากฏขึ้นในเวลาใด ก็ทำให้เรา ได้ ความ อิ่มเอิบ และแม้เรื่องนี้จะผ่านไปแล้วก็ทำให้เรารู้ ถึงอยู่เสมอไม่ลืมง่ายๆ ใจเย็นจึงไม่มีอะไรเสมอ ใจเป็นสุขจึงไม่มีความสุขใดเสมอด้วยใจเป็นสุขโดยลำพังตนเอง ซึ่งไม่ต้องเกี่ยวกับสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเป็นอารมณ์ให้ใจได้รับความสุขนอกจากธรรมเป็นอารมณ์เท่านั้น พระพุทธเจ้าท่านสอนภิกษุทั้งหลาย ท่านสอนอย่างนั้น อยู่ในสถานที่ใดก็ตามเธอทั้งหลายอย่าอยู่ด้วยความปราศจากที่พึ่ง ให้มีหลักยึด อยู่โดยสม่ำเสมอ จิตใจเมื่อได้รับการอบรมและบำรุงอยู่เสมอแล้วจะก้าวขึ้นสู่ความ ละเอียด และสุขุมขึ้นโดยเป็นลำดับ ผู้จะถึงความพ้นทุกข์ไปได้ก็เพราะการบำรุงส่งเสริมตนเอง สรุปความก็คือหลัก อย่างการสั่งสมที่พึ่งให้มีความแน่นหนามั่นคงขึ้นภายในจิตใจ พระโอวาทคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงกังวานอยู่เหมือนอย่างท่านสอนอยู่ทุกๆขณะทุกเวลา โดยที่ท่านไม่ปรินิพพานไปเลย เพราะพระโอวาทเหล่านี้เป็นของจริงทั้งนั้นของจริงจึงไม่ขึ้นอยู่กับกาลกับสมัย มีจริงอยู่โดยสม่ำเสมอ เมื่อเราได้ยินได้ฟังด้วยความจดจ่อด้วยความมุ่งมั่น ต่อธรรมที่ท่านสอนและต่อความจริงอยู่แล้วจะเป็นกำลังใจให้เราได้รับ และมีความขยันหมั่นเพียรขึ้นโดยลำดับ คนครั้งพุทธกาลพระครั้งพุทธกาล กิเลสอาสวะในครั้งพุทธกาลกับสมัยปัจจุบันนี้ อย่าเพิ่งเข้าใจว่ามันผิด แตกต่างกันไป เหมือนเหมือนกันนี่แหละ เพราะฉะนั้นโอวาทที่สอนไว้ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลกับปัจจุบันนี้จึงเป็นเหมือนกับสอนอยู่เป็นปัจจุบัน ที่เข้ากับหลักเพื่อมัชฌิมาธรรม ท่ามกลางทั้งกาลเวลาสถานที่และบุคคลทั่วไป เป็นธรรมที่เหมาะสมที่สุดก็ได้แก่มัชฌิมาธรรม เราจะทำตัวของเราให้เหมาะสมก็ต้องอาศัยหลักมัชฌิมา มาประพฤติปฏิบัติใจของเราก็จะอย่างเข้าสู่ความสงบอันเป็นศูนย์กลางแห่งความรู้ทั้งหลายมารวมตัว ความสงบจะเป็นสงบด้วยอาการใดก็ตาม กับการบำเพ็ญของเราให้เราถือว่าเป็นความถูกต้องตามจริตนิสัยของตน ไม่ต้องไปเอาเรื่องของคนอื่นมาเทียบมาเทียมแล้วคิดอยากให้เป็นอย่างคนนั้นคนนี้ซึ่งขัดก่อนิสัยเป็นไปไม่ได้แล้วจะก่อความวุ่นวายขึ้นมาแก่ตนไม่เกิดประโยชน์นอกจากเป็นโทษอีกด้วยซ้ำ เพราะความสงบ อาการแห่งความสงบที่แสดงตัวขึ้นมานั้นจะไม่ค่อยเหมือนกันนะ ค่อยสงบเข้ามาอย่างเชื่องช้าสงบเข้ามาสงบเข้ามาก็มี บางทีปุ๊บปั๊บเลยอย่างนั้นก็มี แต่ผลก็คือ ความรวมตัวของความรู้ ของกระแสของใจ อันนี้ว่าสงบ จิตลงสู่สมาธิคือความตั้งมั่น คำสงบสงบไปหลายๆครั้งหนหลายๆหนมันก็เป็นสมาธิคือความตั้งมั่นอันเป็นฐานของจิตขึ้นได้ โดยไม่ต้องสงสัย จิตที่มีความสงบ และมีฐานในความสงบเป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นที่อาศัย ย่อมไม่แสดงความหิวโหย จนเกินเหตุเกินผล เรียกว่ามีอาหารเป็น เครื่องเสวย เราจะใช้พินิจพิจารณาทาง ด้านปัญญา ก็เป็นไปได้ โดยความหิวโหยนั้นไม่มาฉุดลากไปเสียจนกลายไปเป็นสัญญา เพราะฉะนั้นสมาธิคำที่ท่านสอนว่าสมาธิอบรมปัญญานั้นจึงถูกต้องเหมาะสมที่สุด ใน บุคคลทั่วๆไป หรือในบุคคลจำนวนมาก ความสงบนี้เมื่อเป็นสมบัติของผู้ใดผู้นั้นย่อม ภูมิใจ เนี่ยสมบัติอันเป็นที่พึงใจอย่างแท้จริงนั้น คือความสงบใจ ที่ได้มาจากการขวนขวายเช่นเดียวกับเราขวนขวายสิ่งภายนอก คือขวนขวายด้วยความภาคเพียรนั่นเอง ใจสงบแล้วมัน วันเวลาจะล่วงไปมากน้อยเพียงไรมันไม่ค่อยคำนึงคือมันเย็นอยู่ที่ใจ ไม่เป็นภาวะโกนกับเวลา เดือนปีนาทีโมงอะไร ซึ่งเป็นความกังวลแก่ตนเปล่าๆทำตนให้มันมีความสงบไม่ต้องวุ่นวายกับสิ่งนั้นซึ่งเป็นเรื่องก่อกวน มีความสงบได้ด้วยความเพียรของเรานั้นเป็นที่เหมาะสมอยู่ในสถานที่ใดก็เหมาะสม ไม่เลือกการสถานที่ นี่เรียกว่าสมาธิสมบัติ ปัญญาสมบัติก็พิจารณา ใครควรเดินไปไหนมีสิ่งสัมผัสอยู่ทุกแห่งทุกหนตำบลหมู่บ้าน ธรรมจึงมีอยู่ทั่วๆไปถ้ามีสติปัญญาที่คอยพินิจพิจารณาจะถือมาเป็นประโยชน์ อย่างเดียวเท่านั้นไปที่ไหนก็ได้พบได้เห็นธรรม ที่มาสัมผัสสัมพันธ์ระหว่างรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสกับตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ควรจะปลดเปลื้องหรือสิ่งที่ควรจะได้เป็นคติเราก็ได้ไปเรื่อยๆ พิจารณาอะไรก็เป็นอรรถเป็นธรรมไปหมดเมื่อใจมุ่งต่ออรรถต่อธรรมคือความจริงอยู่แล้ว โลกอนิจจัง มันก็ประกาศอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนมีความสงบเมื่อไหร่ ข้างนอกก็ประกาศข้างในก็ประกาศ ทางกายของตัวก็ประกาศทางใจก็ประกาศตั้งแต่เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาฟันเป็นเกลียวกันไปเหมือนกับเชือกนั่นเอง อนิจจังเป็นอย่างหนึ่งทุกขังเป็นหนึ่งอนัตตาเป็นอย่างหนึ่งมันต้องคิดไปแล้ว นิสัยของคนชอบคิดโลกทั่วๆไปนิสัยสามัญชนเราต้องคาดต้องคิดต้องวาดภาพไปเรื่อยๆ เชือกทั้งเส้นมันฟันอยู่ด้วยกันกี่เกลียวเอามาแยกมันหมดแทนที่จะเชือกไปใช้ให้เกิดผลเกิดประโยชน์ก็มาแยก ออกจากการเกลียวนั้นเกลียวนี้ไปเสียแทนที่จะได้รับประโยชน์เท่าที่ควรเชือกนั้นเลยเสียไป อนิจจังทุกขังอนัตตาท่านแยกอาการของธรรมทั้งหลายส่วนหนึ่งออกมา ให้เรารู้แต่เราก็ไปจับแยกออกเสียจนหมดจนเป็นคนละชิ้นละอันไปนี่ตัวผิด อนิจจังทุกขังอนัตตามันรวมอยู่ในนั่นแหละเหมือนกับเชือกทั้งสามเกลียวรวมฟันเข้าไปในเชือกเส้นเดียวกัน จับเชือกเส้นหนึ่งขึ้นมาก็แสดงว่าจับทั้งสามเกลียว ที่มัน ฟันติดกันไว้ นี่คือตามหลักธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ ทุกขัง มันแปลหนึ่งขึ้นมาทนไม่ได้ ก็ไปแยกแยะสับแสงกันออกยุ่งไปหมดเลย แปลว่าทนไม่ได้ทุกอนิจจังแปลว่าไม่เที่ยง ทุกขังทนไม่ได้ อนัตตาอะไรตัวตนของเรา อันนี้แหละอันอนิจจัง ที่มันแปรสภาพอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอันทุกขังก็คือมันกระทบกระเทือนกับจิตใจของเราอยู่เสมอเนี่ย อันเหล่านี้แหละ อันไม่เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะถือนะ มันก็อยู่ด้วยกันนั้นมันอยู่ที่ไหน รู้เท่าทันมันเสีย แล้วเราจะสบายไม่ต้องไปยึดไปถือ หนักหน่วงถ่วงจิตใจอยู่เปล่า ท่านก็สอนอย่างนี้ รูปมันก็มี ไตรลักษณ์อยู่สมบูรณ์ไม่ว่าอาการใดทั้งหมด ในบรรดารูปที่มีในร่างกายของเราและนอกไปจากนี้ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ละอย่างมันก็ทำนองเดียวกัน อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย มันจริงใจติดปากมันพูด แต่ความจริงมันไม่เจอ มันจึงไม่เห็นความสุขเมื่อไม่เจอมันก็ไม่ถอน เสี้ยนหนามที่เสียดแทงจิตใจอยู่ได้จากอุปาทาน มันไม่ถอนมันก็ทุกข์อยู่นั่น ท่องบนเท่าไรเข้าใจเท่าไรมันก็ทุกข์ นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานังปรมังสุขขังท่องได้ทั้งวัน มันก็เป็นทุกข์ทั้งวันไม่ได้ปรมังสุขขังนี่ เพราะมันท่องได้ด้วยความจำมันไม่ใช่รู้ด้วยความจริง รู้อนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยความจริง ไม่ต้องท่องไม่ต้องบอกกิเลส เพราะกิเลสก็คือความหลงตัวเองเมื่อรู้แล้วมันก็รู้มันก็เข้าใจมันปล่อยให้มันเอง เมื่อปล่อยความ ปล่อยภาระนั้นแล้วมันก็ เบาแล้วหมดสิ้นไปในเรื่องของทุกข์เพราะความหนัก ซึ่งเกิดขึ้นจากการยึดถือที่ท่านเรียกว่าอุปาทาน นี่ เท่านั้น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ท่านเรียกว่าขันธ์ห้า กองห้าหมวดห้า หรือกองทุกข์ก็ได้ มันกองอยู่ตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นมาถึงศีรษะ กองทุกข์ขนาดนี้ ไม่มากไม่น้อยแต่มันหนักกว่าภูเขา เพราะภูเขาทั้งลูกเราไม่เคยได้แบกเราจะทราบได้ไงว่ามันหนัก แต่ธาตุขันธ์ของเรานี่เราแบกตลอดเวลา มันจึงพอทราบได้ ธรรมดามันก็หนักอยู่แล้วและหนักด้วยความทุกข์ความทรมานต่างๆเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บก็ยิ่งหนักไปโดยลำดับลำดามันหนักกว่าภูเขา อย่างไร พิจารณากองทุกข์อันนี้ เป็นหินลับปัญญามีความเป็นเรื่องฉลาดแหลมคมขึ้นมาจากการพิจารณาอย่างนี้ท่านเรียกว่าปัญญา เมื่อจิตไล่ เรียงไปตาม อาการต่างๆนะ มันก็เห็นทั้ง สิ่งเหล่านี้ ถ้าเป็นความจริงเห็นทั้งโทษของตัวที่ไปยึดถือด้วยความลุ่มหลง แล้วมันก็ปล่อยเข้ามาสู่ความจริงเช่นเดียวกัน นี่ท่านเรียกว่าไล่ล่อมเหมือนกับเขาวิทปลานั่น เวลาน้ำ มากๆ ปลาจะมีสักกี่ตัวอยู่ในนั้นก็ไม่เห็น เมื่อวิทน้ำออกวิทน้ำออก น้ำมันลดลงไปปลามันก็ รวมตัวเข้ามารวมตัวเข้ามา วิทน้ำซะจนหมด ไม่มีอะไรเหลือที่ปลาจะได้ซุ่มซ่อน เป็นใบไม้ใบหญ้าที่อยู่ในนั้นซึ่งจะเป็นที่อาศัยของปลาหรือซุ่มซ่อนของปลาก็เก็บกวาดค้นดูให้หมดละเอียดถี่ถ้วน ปลามีจำนวนมากน้อยมันก็รวมตัวอยู่ใน นั้นหมดเพราะน้ำที่ซุ่มซ่อนมันไม่มีถูกวิทออกหมดนั่น ปัญญากวาดไปอย่างนั้นกวาดไปตามรูปตามเวทนาตามสัญญาสังขารวิญญาณ ซึ่งเป็นที่ซุ่มซ่อนของกิเลสต่างๆปัญญาเรากวาดไปด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นเครื่อง กวาดไปเรื่อยๆ จนรวมตัวลงไป มันก็เห็นตัวปลาอย่างชัดเจนซึ่งไปรวมอยู่ในจุดเดียว นั่นแหละคือในจิต นี่ปลามันรวม กิเลสมันรวม เข้าไปในจุดอันเดียว แต่ก่อนมันไปซุ่มซ่อนทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ทางธาตุทางขันธ์นี่แหละภายนอกภายในมันก็เที่ยวซุ่มซ่อนหมดป่าของ มันเป็นที่ซุ่มซ่อนของกิเลสมันมีเต็มทั่วโลกธาตุจนเราไม่สามารถที่จะ ทราบได้ว่ากิเลสคืออะไรแต่เป็นภัยแก่ตนอยู่ทุกหย่อมย่าเพราะกิเลส เนื่องจากมันซุ่มซ่อนอยู่ทุกแห่งทุกหน นี่แหละผู้ก่อการร้ายมันก่ออยู่เรื่อยๆเราเห็นแต่ผู้ก่อการร้ายภายนอกผู้ก่อการร้ายที่มันแสดงตัวอยู่ภายในตัวของเราเองเราไม่เห็น เพราะจึงต้องอาศัย ปัญญาเป็นเครื่องกวาด พิจารณาเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วมันก็รวมตัวเข้ามาไล่ ผู้ก่อการร้ายเข้ามาเข้ามาจนกระทั่งเข้าถึงจุด ปิดประตู ไม่ให้มันออก นี่ ปัญญาปรมาณูฟาดเข้าไป หรือนิวเคลียร์ก็เอาลงไปที่มหาสติมหาปัญญาฟาดลงไปที่จิต มันแหลกไปด้วยกันนั่นถ้าจิตจะเป็นแบบกิเลสมันก็แหลกไปด้วยกันถ้าจิตไม่ใช่กิเลสมันก็ไม่แหลกมันก็ไม่ชิบหาย จะชิบหายไปเรื่องของกิเลสเท่านั้นเองไม่มีอะไรเหลือ นี่ นี่แหละท่านเรื่องปัญญาปรมาณูมหาสติมหาปัญญานั่นแหละ เป็นปัญญาที่ทันสมัยที่สุด เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุด เครื่องสังหารที่เหมาะสมที่สุด ทำลายลงในจิตแห่งอวิชชาที่รวมตัว อยู่ภายในจิตนั้น แต่กระจายไปหมดแล้วนั่นแหละ ธรรมสมบัติ หรือนิพพานสมบัติจะเรียกว่านิพพานสมบัติก็ได้ธรรมสมบัติก็ได้ จะเรียกอะไรก็ไม่ขัดไม่แย้งกับใครเลย ไม่เรียกนั่นแหละสบายอยู่ รู้อยู่เห็นอยู่ประจักษ์กับใจแล้วไม่มีปัญหาหมดปัญหา นี่คือที่พึ่งอย่างเอก ไม่มีที่พึ่งใดจะเสมอเหมือนที่พึ่งนี้ ถ้าถึงที่พึ่งอันนี้แล้วจัดเป็นที่พึ่ง ขั้นเอก ผู้ใดถึงที่พึ่งนี้แล้วเป็นผู้ที่แน่ใจ นอนใจได้สบายใจ ไม่มีข้าศึกศัตรูมือปัจจามิตรใดๆทั้งหมดที่จะเข้ามาเกี่ยวข้อง ก่อกวนหรือทำลายได้ การแสวงหาที่พึ่งหรือให้มีที่พึ่งดังพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ นั้นที่ได้ยกขึ้นในเบื้องต้นเป็น ภาษิตหรือเป็นบทบาทแห่งการแสดงธรรม ก็มาถึงจุดอันเป็นที่พึ่งอย่างเอกนี้ พระพุทธเจ้า ก็ ทรงบำเพ็ญถึงที่พึ่งขั้นเอกนี้แล้วจึงได้เป็นศาสดาสอนโลก สาวกทั้งหลายเมื่อได้สดับธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ต่างองค์ต่างเสาะแสวงหาที่บำเพ็ญ เพื่อทำ ธรรมชาติอันนี้ อยู่ในสถานที่ต่างๆจะอดอยากมากแค้นหนักแค้นประการใดก็อุตส่าห์พยายามบึกบึน ก็เห็นแก่อรรถแก่ธรรมเห็นแก่ความพ้นทุกข์เห็นแก่ธรรมดวงประเสริฐ จนกระทั่งได้ปรากฏขึ้นมาเป็นที่พึ่งอย่างเอกตามๆกันไป กลายเป็นพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิของพวกเราทั้งหลาย รวมแล้วเป็นธรรม ทั้งแท่งหรือเป็นธรรมอันเดียว ทั้งพุทธทั้งธรรมทั้งสงฆ์ ท่านกล่าวไว้ว่าพุทโธธัมโมสังโฆจาปินานาหุนตัมปิวัตถุโต อัญญมัญญาวิโยยาวะเอกีภูตัมปนัตถโต ท่านจะ เมื่อกล่าวโดยทาง วัตถุหรือกล่าวโดยแยกเป็นสมมุติ แต่แล้วพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นแต่ละอย่างละอย่างเป็นแต่ละ ประเภทประเภท เมื่อกล่าวโดยหลักธรรมชาติแล้ว พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็มีอันเดียวเท่านั้น ไม่อาจแยกกันได้ เอกีทีตัมปนัตโตนะ ทำอย่างนั้นเมื่อเข้าถึงนี้แล้วก็เป็นธรรมแท่งเดียว ว่าพุทธก็แล้วธรรมว่าธรรมก็แล้วสงฆ์ว่าสงฆ์ก็แล้วธรรมว่า ธรรมก็แล้วพุทธ นี่เป็นเรื่องของวิมุตติหรือความบริสุทธิ์ หรือเป็นธรรมแท้ๆเป็นอย่างนี้ เมื่ออยู่ในสมมุติก็ต้องแยกกันพระพุทธเจ้าเป็นพระองค์หนึ่งพระธรรมอันหนึ่งพระสงฆ์อันหนึ่ง ก็ว่ากันไปตามเรื่องเพราะสมมุติมี อยู่ทั่วโลกทั่วสงสาร ผู้ครองสมมุติอยู่จะพูดแต่เรื่องวิมุตติไม่เอาสมมุติเข้าไปพูดก็ไม่ได้เรื่องเลยล่ะ ต้องแยกสมมุติออกไปเป็นประเภทประเภทเพื่อจะได้ประพฤติปฏิบัติ เมื่อจิตเป็นธรรมทั้งแท่งเป็นธรรมทั้งดวงแล้ว เราจะพิจารณาอะไรอีกที่ จะเสาะแสวงหาอะไรอีกมันปัญหามันหมดลงโดยสิ้นเชิง อยู่ก็อยู่ไปคลองไปนั่นเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เรื่องโลกของสารการ ดูละเอียดถี่ถ้วนแล้วจนถึงกับปล่อยวางมาโดยสิ้นเชิง มันเป็นปัญหาอะไรกับสิ่งเหล่านั้น ก็มีแต่สุขโขวิเวโกเป็นความสุขอยู่ด้วยความสงัดจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย ซึ่งเป็นความสุขอันยอดเยี่ยมไม่มีความสุขอื่นใดเสมอเหมือน ตามหลักธรรมท่านกล่าวไว้ว่านัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบอันราบคาบนี้ไม่มีนะ รวมอยู่ในจุดนี้จุดเดียวนี่แหละเป็นจุดที่ เรียกว่าเป็นจุดเอก มีอยู่กับทุกคน ผู้จะทรงธรรมชาตินี้ ผู้จะเป็นธรรมชาตินี้ธรรมชาติ ที่ว่าเอกนี้ แต่เวลานี้ของเรามันยังไม่เอก มันมีอะไรแทรกซึมเต็มไปหมดจนกระทั่งธรรมชาติอันเอกนั้นก็ไม่มีคุณค่าในความรู้สึกของตัวเอง จึงได้ตำหนิตนว่าอำนาจวาสนาน้อย ไม่มีสติไม่มีปัญญาเป็นคนอาภัพอะไรว่าไปเท่าไรอันนั้น ธรรมชาตินั้นมันก็มีอยู่อย่างนั้นแหละสิ่งที่ปิดบัง การว่าเหล่านี้เพื่อความอ่อนแอเพื่อความท้อถอยของตนเองซึ่งก็เป็นนโยบายของกิเลส ประเภทหนึ่ง อันหนึ่งเหมือนกัน ฉะนั้นเมื่อเพื่อการแก้ ความรู้สึกหรือความคิดเห็นอย่างนี้จึงต้องแก้ด้วยการ สั่งสมด้วยการพลิกตัวขึ้นมา น้อยก็ต้องทำให้มากอาภัพก็ต้องทำให้สมบูรณ์ สติปัญญาน้อยก็ต้องทำให้ มากขึ้นได้เพราะทำท่านสอน ไว้เพื่อความไม่อาภัพเท่านั้นทำไมเราผู้ทรงอรรถทรงธรรมจึงจะไปส่งเสริมความอาภัพอับเฉา และทำตนให้อ่อนแอลงไปทุกวันทุกวันซึ่งเป็นการได้เปรียบของกิเลสมากมายก่ายกองไม่สมควรแก่เราที่เป็นชาวพุทธตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนอย่างองอาจกล้าหาญเลย เราควรคิดอย่างนี้ ชื่อว่าคิดถูกแก้ไขถูก แม้จะไม่ถึงวิมุตตินิพพานใน ขณะนี้ชาตินี้ก็ตาม การบำเพ็ญของเราหรือความรู้ความเห็นของเราก็เป็นความถูกต้องดีงามผลที่จะพึงได้รับก็ไม่อาภัพไม่อาบเฉา ท่านขอให้ทุกท่านนำไปพินิจพิจารณาเพื่อแก้ไขตนเอง อย่าลืมว่ากิเลสนี้เป็นตัวแทรกแซงเป็นตัวแทรกซึมเป็นตัวก่อกวน ความดีของเรา อยู่เสมอก็แล้วกัน เมื่อคิดในแง่ใดแล้วให้มีปัญญาสอดแทรกเข้าไปเรื่อยจะเห็นเงื่อนแก้เงื่อนไขกันไปเดิมหนัก เราจะไม่จนตรอกจนมุม แก่กิเลสดังที่เคยจนตรอกมาแล้ว จึงขอยุติเพียงเท่านี้